สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกันในประเด็นที่สดๆร้อนๆครับในการเลือกตั้งซ่อมที่นคร ปรากฏว่าพรรคกล้าธรรม ของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าได้รับการชูมือ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงการกระทบกระทั่งบอกว่ามีผลในการที่จะปรับคณะรัฐมนตรี ก็ว่ากันไปแล้วครับ สำนักข่าวต่างๆเขาก็ จัดกันเอง คือรัฐบาลเองเขาก็นิ่งอยู่เขาเขาไม่ได้ทำอะไรนะต้องบอกไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไร แต่ปรากฏว่าสำนักข่าวต่างๆนี่โอ้ยออกมาครับคนนั้นจะเป็นรัฐมนตรีคนนี้รัฐมนตรีขาลอยวิพากษ์วิจารณ์กัน บางทีก็วิพากษ์วิจารณ์จนสาดเสียเทเสีย นี่คือสำนักข่าวไทยครับ มีไปหมดเป็นไปหมดครับ เอาจินตนาการของตัวเองเอาความคิดของตัวเองมาวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าใครเห็นต่างจากรัฐบาลก็เชิญมันมา ไม่ว่าจะเป็นหัวดำหัวขาว ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ คณะบริหาร คณะรัฐมนตรี นี่คือเมืองไทย แต่สันดานพวกนี้แก้ไม่หายครับ เพราะว่าเขามีจริตแบบนี้อยู่แล้ว เขาต้องการที่จะให้บ้านเมืองนี่ครับมันอยู่แบบนี้ แม้กระทั่งฝ่ายค้านเองครับ ชัยธวัฒน์ออกมา บอกว่าถ้าพรรคประชาชน หรือพรรคก้าวไกลเดิมนี่ครับเป็นรัฐบาล นายกทักษิณคงไม่ได้กลับบ้านแล้ว แม่ การพูดการจาของชัยธวัฒน์ เราก็จะได้เห็นบอกว่าไอ้พวกนี้ก็หน้าไหว้หลังหลอก พรรคเพื่อไทยยอมเสียสละสองครั้งสองครา ดันไม่ได้เขาก็ไม่ดัน สมัยก่อนครับ เขาเสนอตัวให้ธนาธรเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ปรากฏว่าดันไม่ได้ ขนาดให้โอกาสแล้วนะ ดันไม่ได้ มางวดนี้ ก็เปิดโอกาสให้อีก ให้พิธาเสนอพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ปรากฏว่า มันก็เกิดปัญหาขึ้นมาอีกเพราะมันตั้งรัฐบาลไม่ได้ รัฐบาลเขามีปัญหากับการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันไม่ได้ พรรคเพื่อไทยเองเขาเปิดโอกาสให้สองครั้งสองครา พรรคก้าวไกลไม่มีปัญญาที่จะตั้งรัฐบาล เวลาเขาตั้งรัฐบาลได้ คุณก็ไม่ยอมรับ คุณบอกว่าถ้าพรรค ประชาชนเป็นนายอ่าเป็นผู้บริหารแท้ๆครับนายกทักษิณไม่มีโอกาสที่จะกลับประเทศได้ครับ ผมต้องบอกชัยธวัฒน์ว่าไอ้คนที่สั่งให้นายกทักษิณ กลับมาประเทศไทยเนี่ยครับ น้ำหน้าอย่างมึงเนี่ยครับมันสั่งไม่ได้หรอก และเอาเขากลับประเทศไม่ได้ด้วย บอกตรงๆครับ มันมีคนที่สั่งได้ มึงเชื่อกูไหมล่ะชัยธวัฒน์ ว่ายังไงเสียน้ำหน้าอย่างมึงยังน้ำหน้าอย่างพิธา น้ำหน้าจากใครก็แล้วแต่ครับ ไม่มีปัญญาที่จะเอาทักษิณกลับประเทศได้หรอก นี่พูดด้วยความสัตย์จริงครับ ใครจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อไม่รู้ครับแต่น้ำหน้าอย่างชัยธวัฒน์หรือ พรรคประชาชนเองครับเอาทักษิณกลับไม่ได้หรอก และเขาก็ไม่กลับด้วย แต่นี่ฮะ ต้องเข้าใจครับพี่น้องประชาชนเขาเข้าใจหมดแล้วมีแต่พวกมึงเท่านั้นครับที่ตะแบงอยู่ตอนนี้ เท้งบอกว่าอย่าไปถือสาหาความ อย่าไปเอาคำพูดพันตำรวจโททักษิณชินวัตร มาใส่ใจมากพูดอย่างนั้นครับเหมือนไปด้อยค่าเขาครับ ถามหน่อยฮะ เท้งเป็นฝ่ายค้านแท้ๆครับมีตำแหน่งเป็นฝ่ายค้านแท้ๆกูถามว่ามึงทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างครับ ตอนนี้กระแสตกต่ำ ไม่สามารถที่จะ นำเสียงสสกลับมาเพิ่มเติมได้ครับมีแต่ลดน้อยถอยลงลดน้อยถอยลงครับ สมัยหน้ามันจะเหลือไหมล่ะครับ สมัยหน้ามันจะได้กี่คน ไหนบอกว่าถ้าเลือกตั้ง เลือกตั้งเล็กก็ไม่เอาเลือกตั้งอบตเลือกตั้งสทเลือกตั้งอบจไม่มีใครเอาเลย นี่ออกข่าวมาแล้วครับรอเลือกตั้งใหม่อีกแล้วครับโอ้ พวกมึงนี่สุดยอดจริงๆครับ คือไม่มีปัญญาหรอกพูดง่ายๆครับแต่ตะแบงไปเรื่อย ว่าวันหน้ากูจะต้องชนะครับ เมื่อไหร่มึงแก่ตายเมื่อไหร่มึงมึงชราตายเมื่อไหร่เมื่อไหร่มึงป่วยตายนะกูชนะทันทีครับ ตรรกะการต่อสู้ในด้านการเมืองนี่ไม่มีเลยครับ เซนส์ต่างๆก็ไม่มีครับ ผมบอกแล้วก่อนเลือกตั้ง ไปหาเสียงกับ พรรคกล้าธรรมพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ลงกันสามพรรค พรรคประชาชนไม่มีจุดหมายแล้วครับขึ้นเวทีด่าทักษิณ ได้คะแนนเพิ่มไหมล่ะครับ คะแนนลดน้อยถอยลงทุกวันทุกวันนะครับ ถ้าใครเป็นหัวหน้าพรรคอายไหมครับอาย เริ่มจะมีเสียงเรียกร้องแล้วบอกว่าเท้งนี่ออกไปได้แล้วครับออกไปจากหัวหน้าพรรค แต่ออกไม่ได้แล้วครับเพราะว่าตำแหน่งหัวหน้าพรรคนี่เพื่อนให้มา เพื่อนอย่างธนาธรให้มา จะออกได้ยังไงครับ เพราะพรรคก็มีเจ้าของ ใครมาเป็นก็ไม่ได้ แต่หนึ่งแล้วครับ ที่โพสต์ขึ้นมาครับมั่นอกมั่นใจเหลือเกินครับ หวานเจี๊ยบ บอกว่าถ้าแพ้สสนครนะ จะเลิกเล่นการเมืองไว้งั้นครับมีนัยยะอะไรหรือเปล่าจะโดนสอยหรือเปล่า จะเลิกเล่นการเมืองเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเขาว่าอย่างนั้น ไม่ต้องประกาศก็ได้ครับอีกไม่นาน ก็คงจะได้เลิกเล่นการเมืองจริงๆครับ รู้ชะตากรรมตัวเองหรือเปล่าครับ พูดเป็นลางว่าตัวเองจะได้เลิกเล่นการเมือง นี่คือพรรคประชาชนครับ จะฝากความหวังฝากอะไรไว้ไม่ได้หรอกครับ เพราะดูแล้วครับเหมือนเด็กเล่นขายของ เอาความดังหิวแสงไปวันๆครับ แล้วออกมาพูดนะ ด้อมส้มก็ออกมาพูดบอกว่าแหมพรรคกล้าธรรมของธรรมนัสเนี่ยครับ ได้สสครับ คนเสื้อแดงหรือพรรคเพื่อไทย นะ รีบออกมาเคมเฮีย ผมถามนะฮะ เขาเดินคู่กันไปเนี่ยครับ แต่ก่อนบอกว่าพรรคธรรมนัสเนี่ยครับเป็นพรรคนอมินี เป็นอีกพรรคหนึ่งครับที่ค้ำพรรคเพื่อไทยอยู่ แต่ก่อนว่าอย่างนั้นนะฮะ ธรรมนัสก็คือเพื่อไทยนี่แหละ แต่ก่อนเลือกตั้งนะครับ เวลาเลือกตั้งเขาบอกว่าอ้าวพวกเขาเป็นพวกได้ไหมล่ะได้ พวกเขาชนะอย่างพรรคเพื่อไทยก็อ้างว่า เพราะเขาเชียร์เพื่อทำเอ่อกล้าทำอยู่ นะฮะ แต่เขาไม่ได้เชียร์เป็นธรรมนะ เขาเชียร์กล้าทำอยู่อยู่ในใจอยู่ พอกล้าทำชนะครับมันบ่งบอกว่าเอ๊ะ ที่บอกคนใต้เกลียด ที่เทพเทพไทยเสนพงษ์นะออกมาบอกคนใต้เกลียดพันตำรวจโททักษิณชินวัตรถ้าคนใต้เกลียดพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเขาก็ไม่เลือกพรรคเพื่อทำเลยกล้าทำอะสิ เออ เอาตะกายนี้มาพูดครับ คนใต้เขาแยกแยะออกครับ เขารู้ซึ้งเลยว่าไอ้พรรคพวกเนี้ย ที่เคยส่งเสาไฟฟ้าเขาก็เลือกนะครับ เขาก็รู้เขาเขาดูออก เขาถึงเลือกพรรคกล้าทำ แต่มาเป็นสสครับ บางคนก็บอกว่ามีสิ่งเดียวที่ขายได้ก็คือนายชวนหลีกภัย นายถาวรบอกว่าถ้าชนะการเลือกตั้งแล้วจะอยู่ฝั่งไหนครับอยู่ฝั่งชวนหลีกภัยก็ไปอยู่เลยครับถาวรไปอยู่เลย นั่นก็หมายความว่าน้ำหน้าอย่างนายชวนหลีกภัยนี่ครับมันก็ขายไม่ออก คนใต้ไม่ซื้อ เขาบอกว่ากระแสมันพลิกตรงไหนครับกระแสเขาใช้บทว่า เมียโดนใบแดง ส่งผัวลงสมัคร เขาก็รู้แล้วครับว่าอ้าว เมียติดคดีนี้ครับ เขาเรียกว่าโกงการเลือกตั้งชัดๆแหละ ถ้าโดนคดีนี้ครับก็ใช้คำนี้แหละ และเอาผัวมาครับผัวกับเมียเธอมันจะต่างกันตรงไหน อย่างนั้นสิ เขาจึงหันมาเลือก พรรคกล้าธรรม เห็นไหม ผมว่า ความคิดที่เทพไทยเสนพงศ์หรือ กูรูที่วิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยครับ ว่า พรรคนั้นจะมาพรรคนี้ก็จะมาครับ ที่จริงฮะพวกนักวิจารณ์ต่างๆเขาก็เชียร์เพื่อ ภูมิใจไทยเก่านั่นแหละ เมียไปผัวมานี่ครับ ยังไงก็เสียงดีเขาว่าอย่างนั้นครับ แต่มีกระแส เขารณรงค์ว่าคนใต้เนี่ยครับ ไม่ ขายสิทธิ์ขายเสียงครับ เพราะว่า เมียโดนคดีแล้วเอาผัวมาลง มันก็มาคงไม่สะอาดหรอกมั้งครับมันก็เลยเป็นกระแสครับ กกตบอกว่าไม่ได้รับรายงานว่ามีการซื้อเสียงเป็นแค่ข่าวว่าอย่างนั้น อ่าเราก็เชื่อเขาไปนะครับส่วนมีหลักฐานก็ว่ากันไปครับ เพราะว่าเขาเป็นคนตัดสิน เขาเป็นคนดูแล แต่บางประเด็นเราก็เชื่อไม่ได้ครับ แต่ต้องพิสูจน์กันแล้วครับว่าใครจะร้องใคร จะหลุดหรือไม่หลุดอีกเรื่องหนึ่งก็ว่ากันไปครับ แต่บทสรุปใจความแล้วครับว่า พรรคฝ่ายค้านเองครับแพ้หลุดลุ่ยผู้แพ้สิบทิศ ลงอบตก็แพ้ เผลอๆนะครับ ลงผู้ใหญ่บ้านอาจจะแพ้ด้วยก็ได้ ยากนะครับ สมัยก่อนบอกว่ายุบวันนี้ยุบพรุ่งนี้ครับ มีการเลือกตั้งแลนสไลด์ทันทีหลายคนบอกว่าอ่าหนุ่มเสรภูมิถ้าแน่จริงยุบเลยตอนนี้ เขาผมถามกลับแล้วว่าและจะยุบทำไมครับ ยุบทำไม ภาษีพี่น้องประชาชนเนี่ยฮะ เสียไปปีหนึ่งนะฮะมีการเลือกตั้งกี่ครั้ง และเสียไปกี่บาท ภาษีพี่น้องประชาชนนะครับ ภาษีของประเทศเนี่ยครับ แทนที่จะเอาไปพัฒนาอย่างอื่นครับกลับเอามาเผาผลาญแบบนี้แหละครับ อดทนรอหน่อยครับ หรืออีกปีกว่าๆเนี่ยครับจะเป็นจะตายเลยเหรอครับ ต้องเลือกวันนี้ต้องเลือกพรุ่งนี้เหรอครับ ผมถึงบอกว่าผมวิพากษ์วิจารณ์บอกว่ารัฐบาลเขาจะไม่ปรับใหญ่ เขาจะไม่เอาภูมิใจไทยออกด้วยซ้ำไป แต่ปลายเทอมไม่รู้ครับ ใกล้ๆเลือกตั้งไม่รู้ครับ อาจจะปรับกระบวนท่าครับ ผมไม่ใช่นักวิจารณ์ตามสื่อต่างๆผมวิจารณ์ตามประสบการณ์ที่ผมมีอยู่ เห็นไหมฮะ การปรับคณะรัฐมนตรีเริ่มซาลงครับ ไม่เหมือนตอนแรกๆตอนอภิปรายใหม่ๆครับว่าคนนั้นก็จะปรับคนนี้ก็จะปรับครับเกจิอาจารย์ต่างๆอาจารย์ต่างๆครับ ออกมาพูดคนนั้นจะหลุดคนนี้จะเข้า ผมถึงบอกว่าผมเลิกเล่นกับข่าวพวกนี้แล้วครับ ผมก็กลับมาวิจารณ์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมรู้ดี ว่าผมพูดยังไงและทีมงานของผมพูดยังไงครับ สุดท้าย เริ่มจะเข้ารูปเข้ารอยแล้วครับเริ่มจะเหมือนผมพูดเข้าไปทุกทีครับผมบอกว่าผมไม่ใช่เกจิอาจารย์ผู้คำวอดแล้วครับ ผมไม่ใช่ว่าเป็นผอ.สถาบันนั้นสถาบันนี้แหละครับ คือตัวกูเองนี่แหละ ตัวผมเองนี่แหละ ที่เอาประสบการณ์ต่างๆที่ดูแล้ว ว่ามันไม่ใช่ ดูแล้วครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ครับมันเป็นแค่ การวางข่าวให้ เขาเรียกว่าอย่าว่าเหยียกเหยี่ยวข่าวเลยครับเหยี่ยวข่าวนี้ต้องถือว่าเป็นนักข่าวคุณภาพนะครับต้องบอกว่าที่รัฐบาลโยนข่าวนี้มาให้เล่นครับพวกนี้ครับเขาเรียกว่าอีแรงข่าวครับจิกแม่งทุกเรื่อง เออ ไอเรื่องที่มันมาเนี่ยครับรีบงับก่อนเลยครับ แล้ววิพากษ์วิจารณ์ทุกเรื่องแม่งผิดหมด ผิดหมด แต่ก็ไม่ยอมรับกันครับ นักวิจารณ์ เอาทฤษฎีมาประกอบกันครับมาวิพากษ์วิจารณ์วิจารณ์ผิดก็เอาโหนมาอีกเออ เห็นไหม มันจังไรจริงๆพวกนี้ครับต้องบอกจังไรจริงๆ ออกมาพูดมาจา ไม่ว่าจะเป็นพรรคเก่าพรรคใหม่ครับ พรรคใหม่ๆก็ออกมาโอ้จะปราบโกง <laughs> ไล่มันทุกวัน นะไล่มันทุกชั่วโมงครับ จะปราบโกงครับ เออ ตั้งพรรคให้มันได้ก่อนครับ ให้มันได้สักเสียงก่อนครับแหมจะเอาแลนสไลด์ถ้าเราเป็นรัฐบาลถ้าเราแลนสไลด์ครับเราจะตั้ง นโยบายไว้เลยปราบโกงครับ อืม ทำมันเหมือนง่ายครับ จะเข้าไปทุกหน่วยงานครับ จะไปจี้หน่วยงานต่างๆข้าราชการต่างๆโอ้ครับ นั่งจิบกาแฟคุยครับ ขออนุญาตครับ ไม่อยากเอ่ยชื่อครับเป็นเสนียดจังไรครับทุยเนี่ยฮะ มีปัญญาหรอครับ คนที่เขาใหญ่กว่านี้คนที่เขามีอำนาจกว่านี้ครับ เอายกตัวอย่างครับ นะ ประธานยุทธศาสตร์พรรคใหม่ กับประยุทธ์จันทร์โอชาครับใครมีอำนาจมากกว่ากันประยุทธ์จันทร์โอชามีม สี่สิบสี่สั่งการได้คนเดียวเขายังทำไม่ได้เลยแล้วมึงเป็นใครเป็นพรรคการเมืองด้วย โธ่ ไม่อยากบอกว่าทุเรศ ไม่อยากบอกว่าน้ำหน้าอย่างมึงทำไม่ได้หรอก พี่น้องเห็นไหมครับ ผมเชื่อว่าสื่อที่มอเนี่ยผู้ฟังที่ ผู้ชมที่ดูผมอยู่เนี่ย เขารู้ว่าเป็นใครครับ โม้ตรงนั้นแหละครับ ขี้โม้ ทำไม่ได้หรอกครับ อวดอ้างสรรพคุณครับ อ้างว่าตัวเองมี เอฟ ซี ตัวเองเนี่ยมี คนติดตามครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์หน่อยในเพจครับ หัวหน้าพรรคจะได้เห็น ว่าคนอย่างเขาเนี่ยครับมี power มี เอฟ ซี ที่จะสร้างพรรคให้มันเจริญรุ่งเรืองได้ครับ ปรากฏว่าคนดูอยู่สองร้อยกว่าคนครับ ผมก็ไม่เยอะหรอกครับ ผมไลฟ์ทีก็ไม่เยอะ แต่ผมไม่ได้ไปอวดอ้างว่าตัวเองเนี่ยจะมาปรับ มาปฏิรูปบ้านเมืองให้มันจะมาให้มันอยู่กับที่กับทางได้ครับ เพราะผมว่าผมไม่เคยใฝ่ฝัน ผมรู้ว่าผมได้ทำได้แค่ไหน ผมถนัดอย่างไร ตรงนั้นต่างหากล่ะครับ เนี่ย พี่น้องอยู่สระบุรีพี่น้องอยู่หลายๆที่ครับ หลังจากเปิดสายแล้วครับโทรมาให้กำลังใจอย่าหยุดนะหนุ่มเสรภูมิ ทำไปแบบนี้แหละครับออกมาโต้กับมันออกมาพูด จับกลุ่มกันไว้ครับปรึกษาหารือกันไว้ครับขอบคุณและกราบแทบเท้าจริงๆครับ ที่ให้กำลังแรงใจแค่นี้หนุ่มเสรภูมิก็ดีใจแล้วครับ พูดแต่ละคลิปพูดแต่ละคลิปกับพี่น้อง เข้ามาดูเข้ามาชมกันให้กำลังแรงใจครับ เราไม่กี่คนละครับ ที่ตั้งหน้าตั้งตาสู้อยู่ตอนนี้ครับ ผมถึงบอกว่าใครที่เป็นแนวทางเดียวกันเนี่ยครับผมไม่เคยหวงเลย ผมไม่เคยกีดกันเลยครับ ดีซะอีกครับเราจับไม้จับมือครับออกมาโต้กับพวกมัน พวกที่อยากเห็นบ้านเมืองบรรลัยพวกอยากเห็นบ้านเมือง ล่มจมเนี่ย มันมีฮะ แล้วปรึกษาหารือกันไม่ว่าจะเป็นช่องพี่หนุ่มโคราชพี่แดงสามวาน้องนัทพี่ป้อมพี่ชัดพวกนี้ เราเหนียวแน่นนะ เราไม่ได้สเปะสปะนะครับไม่ว่าวันนี้ไปเชียร์พรรคนั้นวันนี้มาเชียร์พรรคนี้ครับพอได้ไปพรรคไหนได้เป็นรัฐบาลเกาะพรรคนั้นมันไม่ใช่ครับ คือเราสู้แบบนี้ครับเราก็ยอมรับครับได้น้อยได้มากก็ว่ากันไปครับ หาวิธีการจัดตั้งรัฐบาล เขาเก่งเขาจึงตั้งรัฐบาลได้ครับเหมือนชัยธวัฒน์บอกว่านายกอิงครับ บอกว่าที่ตั้งรัฐบาล แบบนี้ก็เพราะว่าเสียงไม่พอก็จริงไหมนะครับตามระบอบประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้อย่างนั้นครับแต่ก่อนนี่ครับสวในสภาผู้แทนราษฎรมีสิทธิ์เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีได้ด้วย ยกมือตั้งนายกรัฐมนตรีได้ด้วยและชัยธวัฒน์บอกว่านายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง ยกคำนี้มาอ้างครับเขาไม่ได้อ้างครับรัฐธรรมนูญเขาสั่งมาแบบนี้หรือมึงจะทำแบบไหนชัยธวัฒน์ เนี่ย คือความจริงรับไม่ได้ครับ ถ้าเรื่องโกหกตอแหลพวกมึงถนัดนักครับ ที่จริงผมไม่อยากให้พูดหรอก เอฟ ซี บอกมาหลังไมค์บอกช่วยพูดหน่อยหนุ่มเสลภูมิ ก็ยังว่าจริงๆครับ เราผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่อยากเห็นเด็กมันสเปสปะครับอยากเห็นเส้นทางการเมืองมันเจริญรุ่งเรืองครับ ผมบอกแล้วครับ เช่นไปหาเสียงขึ้นเวทีครับโอ้ยใช้โวหารกันเหลือเกินครับ ยุทธศาสตร์อะไร คุณทำคอนเทนต์อะไร ผมวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่ขึ้นปราศัยแล้ว ไปตากฝน ยืนกันเป็นแถวครับ ถ้าบอกว่าได้สสแล้วโง่ขนาดนั้นครับไม่ต้องเอาแล้วครับ ฝนมาก็ต้องเข้าร่มครับ ไปชี้แจงกับพี่น้องเขาเข้าใจว่าฝนมาเนี่ย แล้วพี่น้องที่นั่งดูล่ะ เขาต้องมาทนลำบากนะครับ ประชาธิปไตยต้องทนลำบากขนาดนั้นเชียวเลยครับล่มมีครับ ไหนว่าคุณบอกว่าคุณเป็นเจ้าพ่อทางโซเชียลล่ะ ทำไมออกลูกโง่แบบนั้นครับ ยืนตากฝนปลาใสทุเรศ นี่นะฮะ ถึงได้ออกมาโต้ไง ว่าพวกมึงที่ออกมาใช้วาทกรรมเนี่ยครับมันไม่ได้ดีกว่าใครเลยครับ ที่แท้กับหลอกตัวเอง มันไปไม่ได้หรอก ก็ได้แค่นี้แหละครับพีคสุดแล้วครับ ก็งวดที่แล้วพีคสุดแล้วครับ ยุบสภาลาออกวันไหนครับ ได้ ต่ำกว่านี้แน่นอนครับไม่สามารถที่จะทะเยอทะยาน ไปจะตั้งรัฐบาลได้หรอก ร่วมเขาได้ครับแต่ปากอย่างนี้ครับใครเขาจะเอาร่วม คิดว่าอย่างพวกพรรคภูมิใจไทยจะมาจับมือกับมึงเหรอ เห็นไหมครับแต่ละคนครับ เสรีก็ด่า แล้วมึงก็ใช้วาจาแบบนี้ครับ คนนั้นไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดี ฟาดฟันเขาไปทั่วไปหมดครับ ไม่อยากร่วม พรรคเพื่อไทยต้องยอมรับซะก่อนครับยอมรับกับพี่น้องประชาชนยอมรับอะไรครับ เขาทำทุกวันนี้ก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนอยู่แล้วครับ ก็ฝากไว้ให้คิดครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ